สวัสดีครับ เรามาชมคำทำนายของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนมีนาคมนี้กันนะครับ การทำนายเป็นการทำนายแบบกว้างๆ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะครับ เพราะว่าไม่ใช่เป็นการทำนายส่วนบุคคล รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ หากได้รับประโยชน์ก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กด Super Thanks ให้เรานะครับ ไพ่ใบที่1นะครับ <laughs> โอ้โหเปิดมาเป็น The Tower เลยนะครับไพ่ใบที่1นะเหมือนชาวลัคนาราศีธนูนะถ้าจำไม่ผิด ใบที่2ครับได้ไพ่9ไม้นะครับ ใบที่3ครับได้ไพ่ Strength นะครับ ใบที่4ครับได้ไพ่10ไม้นะครับ สถานการณ์ของชาวลัคนา ราศีกุมเนี่ยมีความคล้ายคลึงราศีธนูนะถ้าจำไม่ผิดนะไพ่มีความคล้ายคลึงกันนะครับแต่เรามาดูความหมายกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะไพ่ใบที่1ครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับมีไพ่ Tower เกิดขึ้นนะครับไพ่ Tower เนี่ยเป็นการบ่งบอกว่าในเดือนนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยจะเจอสิ่งที่ หรือเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันนะครับเกิดขึ้นกระทันหันทันทีนะครับมีแนวโน้มในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของอาชีพการงานเช่นการ ปิดโปรเจกต์ปิดงานแบบกระทันหันยุติการทำงานหรือเลิกจ้างหรือมีแผนอะไรการทำงานบางอย่างที่มันวางแผนกันมาแล้วมีเหตุทำให้ต้องเปลี่ยนแปลงแผนนะครับมีเหตุเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นคำว่า Tower คือบางทีเรื่องกระทันหัน อาจจะไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจมาก่อนเพราะฉะนั้นเตรียมรับมือดีๆนะครับ แต่บอกเลยว่าสำหรับชาวกุมนะชาวกุมเป็นชาวธาตุลมมี skill ในการปรับตัวอะไรกระทันหันเก่งอยู่แล้วนะครับไพ่ต่อมาครับไพ่9ไม้นะTower ขึ้น9ไม้ ขึ้นคู่กับ9ไม้นะฮะผมมองว่าชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นแบบกระทันหันแล้วตัวคุณเองเนี่ยจะต้องพยายามปกป้องและรักษาสิทธิ์เช่นสมมุตินะครับสมมุติว่าคุณอาจจะถูก เทนะเทคำว่าเทคือสมมุติว่าคุณมีดีลธุรกิจอะไรบางอย่างแล้วลูกค้าหรือหุ้นส่วนคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงกระทันหันเงี้ยไพ่เก้าไม้ตรงเนี้ยเป็นการบอกว่าคุณเองจะต้องปกป้องและรักษาสิทธิ์บางอย่างเช่น อ้าว เทใช่ไหม ค่าปรับล่ะ ค่าชดเชยล่ะต้องมาพูดกันเรื่องนี้ นะครับหรือว่าถูกเลิกจ้างใช่ไหม ตามกฎหมายว่าไงอ่ะเลิกจ้างจะต้องเงินชดเชยเท่าไหร่ในเดือนนี้มีนาคมนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ สัญลักษณ์ของเก้าไม้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่เราพยายามปกป้องรักษาสิทธิ์อะไรบางอย่างซึ่งมันขึ้นกับ Tower เพราะฉะนั้นเนี่ยมันย่อมเป็นเรื่องที่เกิดจาก Tower มาก่อนคือการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน ถ้าคุณถูก เทงาน คุณอาจจะต้องมีการพูดคุยในเรื่องของค่าปรับ งานเสร็จ ส่งไม่ทัน สมมติคุณว่าจ้างใครสมมติว่าจ้างทำร้าน เสร็จไม่ทันครับเขาก็อ้างนู่นอ้างนี่มีเหตุผลของเขา ทำไงปรับ หรืออะไรเจรจาต่อรองกันด้วยเรื่องกฎหมายนะครับ ภาพตรงนี้มันเป็นเหมือนสุนัขกำลังขู่ใช่ไหมครับความหมายในที่นี้ก็คือการพยายามปกป้องรักษาสิทธิ์ อะไรบางอย่าง ซึ่งมันอาจจะเกิดจากเรื่องที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดนะครับคุณอาจจะจ่ายค่าเช่าที่แล้วปรากฏว่า มีร้านอื่นมาสอดแทรกเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณจะต้องปกป้องรักษาสิทธิ์นะฮะเป็นช่วงเวลาของการรักษาสิทธิ์ของตนเองที่อยู่ในกรอบเงื่อนไขของกฎหมายหรือกฎระเบียบนะฮะกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นไม่คาดคิดอ่ะอันนี้ผมบอกว่ามันอาจจะเกิดขึ้นไม่คาดคิดนะเช่น สมัครงานเจออะไรอ่ะ เจอเปลี่ยนเจ้านายเจอเปลี่ยนเจ้าของ หรือหัวหน้าที่จะรับเราอ่ะปรากฏว่าตอนสัมภาษณ์อีกคนนึงพอมาทำงานคนนี้ลาออกกลายมาเป็นอีกคนนึงเราก็ต้องปรับตัวกันใหม่เอ๊ะสัญญาไว้ว่าจะทำงานส่วนนี้ส่วนนี้พอเป็นหัวหน้าใหม่มาคุณก็ได้ทำงานใหม่อะไรเงี้ยประมาณอย่างนี้นะครับ ไพ่ Strength เกิดขึ้นอย่างที่บอกครับไพ่ Strength เนี่ยผมรู้สึกว่าไพ่มันจับมาคล้ายๆลัคนาราศี น่าจะธนูนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ Strength เนี่ย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับการเกิดปัญหาต่างๆ Strength จะต้อง ฟันฝ่าและแก้ไขปัญหาต่างๆไปได้แม้ชื่อว่า Strength ในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงความรุนแรงไปปะทะต่อสู้กับใครนะแต่มันหมายถึงคุณต้องพยายามสยบปัญหาต่างๆด้วยความเข้มแข็งในจิตใจคุณนะครับสังเกตดูสัตว์ร้ายตรงนี้นะครับแม้ว่าจะนอนหมอบอยู่ใกล้ไม่ได้เป็นลักษณะของการทำร้ายแล้วก็เหยียบย่ำนะสังเกตดูจากหน้าไพ่มีการถูกทำร้ายนิดนึง เป็นตรงข้ามครับเรายังเป็นคนช่วยถอนลูกศรหรือจับลูกศรออกมานะครับ ฉะนั้นเนี่ย ถ้ามีคนร้ายมากับเราในเดือนนี้ พยายาม ช่วยเหลือด้วยความเมตตานะครับรู้จักให้อภัยนะครับฉะนั้นเนี่ยกำลังจะบอกว่า ถ้าหากมันเป็นเรื่องของการต่อสู้และรักษาสิทธิ์เนี่ยให้คุณพยายามรักษาสิทธิ์ไปด้วยของหลักการเสรีภาพ นะครับหลักการสันติภาพนะฮะหลักการสันติภาพก็คือพยายาม รักษาหรือว่าเจรจาต่อรองหรือพูดคุยกันด้วยข้อกฎหมายมากกว่าจะไปอะไรอ่ะอุ๊ยไม่จ่ายเงินฉันหนีงานแล้ววิ่งไปต่อยวิ่งไปอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับเนาะเดือนนี้จริงๆต้องแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างด้วยความละมุนละม่อมแล้วก็ความเมตตาแม้จะต้องใช้เวลาหน่อยนะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีกุมในเดือนนี้เนี่ย คุณต้องมีเรื่องแก้ไขปัญหากับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นแล้วพยายามแก้แบบค่อยเป็นค่อยไปละมุนละม่อมนะฮะมันจะเกิดผลดีภายหลังแต่มันอาจต้องใช้ความอดทนทางจิตใจมาก แล้วไพ่ใบสุดท้ายเนี่ย คุณก็ยังได้ไพ่10ไม้อีก ชาวกุมเดือนนี้เหนื่อยครับบอกเลยว่าเหนื่อย นะครับแต่มันจะเป็นการทำให้คุณเจริญเติบโตในแง่ของพลังใจจิตวิญญาณความก้าวหน้า นะครับแล้วมันจะทำให้คุณเติบโตขึ้น10ไม้ภารกิจอะไรบางอย่างคุณจะเป็นเดอะแบกนะฮะทำงานทุกอย่างแก้ไขปัญหาทุกอย่างด้วยตัวเองแต่มันจะทำให้คุณเติบโตมีความรับผิดชอบมีประสบการณ์และสามารถที่จะเจออุปสรรคปัญหาอุปสรรค ปัญหาอะไรต่างๆในอนาคตจะเป็นเรื่องเบาๆสำหรับคุณถ้าคุณผ่านมันไปได้ นะครับ เดือนนี้ผมต้องอ่านตามหน้าไพ่จริงๆนะครับว่า มันจะเป็นเรื่องของการพัฒนาตนเองโดยการเจอ challenge เจอความท้าทาย นะฮะมันไม่ได้ โรยด้วยกลีบกุหลาบนะเดือนนี้เหนื่อยหน่อยนะครับเติบโตได้แล้วก็ มีเรื่องของการต่อสู้ด้วย อะไรบางอย่างเพื่อที่จะรักษาสิทธิ์นะครับแต่ย้ำว่า ด้วยความละมุนละม่อมนะฮะ ผมขอ ทายลักษณะคนที่จะมาช่วยเหลือคุณดีกว่านะครับเดือนนี้หนักจริงๆเลยแต่ขอคน support คุณหน่อยนะฮะว่าจะมีลักษณะยังไงนะครับคน support ชาวลัคนาราศีกุมเดือนมีนาครับให้ไพ่บอกหน่อยนะครับ คอยช่วยเหลือคุณคอยให้ปรึกษาคำแนะนำต่างๆจะเป็นใครนะครับ มาดูกันนะครับ ไพ่ใบที่1นะครับไพ่มานะครับก็คือคนเกิดวันอังคารนะครับจะเป็นผู้ช่วยเหลือสนับสนุนคุณ ไพ่ใบที่2ครับจูปิเตอร์ครับคนเกิดวันพฤหัสครับ มีแต่ไพ่ได้ไพ่วันนะมีราศีไม่เอ่ย ใบที่3ครับไพ่ลัคนาราศีกรกฎราศีกรกฎก็ได้หรือเดือนกรกฎาคมก็ได้นะครับจะเป็นคนที่จะมาให้ความช่วยเหลือพวกคุณนะครับถ้าคุณรู้สึกว่างานหนักงานเหนื่อยหรืออยากจะรับ คำแนะนำความคิดเห็นต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของ ผลประโยชน์การรักษาสิทธิ์ทางกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยก็ลองดูจากคำใบ้ทั้ง3นี้นะครับเรื่องการเงิน เดือนนี้ เหมาะสำหรับสายเซฟก็คือพยายามเก็บรักษาเงินนะครับแล้วก็ลงทุนความเสี่ยงต่ำนะไม่เหมาะสำหรับคนใช้จ่ายที่คิดว่าเล่นเก็งกำไรซื้อหวย ซื้อสลากแล้วกะถูกแบบรางวัลฟลุกๆอะไรอย่างเงี้ยโอกาสน้อยมากในเดือนนี้นะครับเดือนนี้ ความเหนื่อยกับผลตอบแทน อาจจะรู้สึกว่า อย่างดีที่สุดก็คือเสมอตัวนะฮะคือ ไม่ได้รู้สึกว่าได้กำไรมากจากการลงทุนจากการเสี่ยงโชคนะครับแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของ การใช้จ่ายเงินเพื่อการซ่อมแซมสิ่งของต่างๆการพังทลายนะครับผมลืมพูดไปนะ เดือนนี้ถ้าใครทำงานสายเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงการรีโนเวทนะครับ อาจจะโดน เลื่อนโดน เปลี่ยนแปลงสัญญาอะไรบางอย่างหรือว่าเลื่อนจ่ายเงินนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้เผื่อเรื่องการวางแผนการเงินไว้หน่อยนะครับเงินอาจจะหมุนไม่ทันนะครับ เรียกได้ว่าถ้าคุณต้องการกำไรตอนนี้มันไม่มีอะไรที่ โดดเด่นคืออย่างมากก็อาจจะได้กำไร พอไปได้แต่ไม่หวือหวานะเดือนนี้แล้วก็งานหนักมากเดือนนี้เงินอาจจะ ยังไงอ่ะผมบอกว่าอยากให้เอางานเป็นการสร้างรากฐานในความของในโอกาสของการสร้างความไว้ใจนะครับอย่าเพิ่งมองเรื่องผลตอบแทนมากอาจจะต้องทำงานหนักเพื่อให้ได้ผลงานที่ดีเพื่อให้สะดุดตาก่อนในเดือนนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับชาวลัคนาราศีกุมนะครับถ้าชอบถูกใจก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์หรือถ้า มีน้ำจิตน้ำใจ ก็ Super Thanks กันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้madutarot สวัสดีครับ